รายการ iUVday วันที่เรานั้นเข้าใจจะพาคุณมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับ งานที่ชอบไม่ได้ทำงานที่ทำไม่ได้ชอบ หยุดปรบมือทำไมอ่ะชอบไม่ได้ทำทำไม่ได้ชอบอ่ะ
คนส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เพราะฉะนั้นเขาต้องไปถามตัวเองก่อน เขาไม่ชอบจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าแค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานเขาที่เขาไม่ชอบ
คนเราแต่ละคนเนี่ยก็จะเจอปัญหามีความชอบมีความไม่ชอบในอาชีพต่างๆแตกต่างกันไปซึ่งวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรคือการถามใจตัวเอง
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอะค่ะคือความสุข แต่เรากลับไปทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วความสุขจะอยู่ตรงไหนอะคะ ความสุขไม่ใช่แค่วันเสาร์อาทิตย์เพื่อไปเที่ยว แค่แบบแป๊บๆแล้วก็กลับมาแล้วบอกว่าชาร์จแบตให้ตัวเอง แต่ความสุขคือสิ่งที่เราตื่นมาทุกๆวันนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่จังเลยเนี่ยค่ะคือความสุข